สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมานำเสนอ Toyota Fortuner นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่อง สามพัน นะครับ โฉมหน้ายักษ์นะครับ สีน้ำตาล เป็นตัวปี สองพันสิบเอ็ด สีน้ำตาลนะครับ โฉมก่อนแชมป์ เครื่อง สามจุดศูนย์ วี เอ็น Turbo นะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายนอกก่อนนะครับ นี่จะเป็นภายนอกนะครับ คันนี้สีสวยมากนะครับ รถสวย รถสดมากคันนี้ มีเซ็นเซอร์หลังนะครับ ทะเบียนก็สวย เวลาโดนแดดนี่เงาเลยครับ แสบตา สามจุดศูนย์ วี นะครับ อืม ก็จะมีชุดโครเมียมแต่งที่ เปิดประตูนะครับ สี่บาน แล้วก็ตรงไฟแก้มข้างนะครับ กระจกมองข้างโครเมียมนะครับ กระจกมองข้างโครเมียม เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมจากโรงงาน เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ก็มาถึงภายในนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนัง เบาะหนังสีครีมทั้งคัน เบาะหนังสี เบาะหนังสีครีมทั้งคันเลย ฝั่งคนขับจะเป็น ปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้า หน้าหลังขึ้นลง เอนหลัง เอนหน้านะครับ ใช้ไฟฟ้า ใช้ระบบไฟฟ้า ส่วนด้านข้างคนขับก็จะเป็นระบบกลไกมือ ปกติ แผงประตูข้างมีแซมลายไม้นะครับ สวิตช์กระจกทั้งสี่บาน เซ็นทรัลล็อก ครับ มีหนังตัดแซม นี่ เดี๋ยวมาดูออปชั่นคร่าวๆกัน ภายในนะครับ นี่ก็จะเป็นออปชั่นภายในคร่าวๆนะครับคอนโซลหน้าไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ไม่แตกไม่ร้าว ช่องแอร์มาตรฐานสี่ช่องนะครับ มาดูที่หน้าปัดกันนะครับหน้าปัดตรงกลางจะเป็นวัดความเร็วนะครับ ซ้ายก็จะเป็นวัดรอบ ด้านขวาสองวงเล็กๆด้านบนก็จะเป็นวัดอุณหภูมิด้านล่างก็เป็นปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็มีไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับ L สอง สาม แล้วก็ D นะครับ L สอง สาม แล้วก็ D คันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย power นะครับ มัลติฟังช์ชั่น ใช้งานได้ปกตินะครับ เล่นได้ปกติก็จะมี cruise control มาด้วย ด้านซ้ายก็จะเป็น ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นที่เปิดไฟหน้าไฟเลี้ยวต่างๆนะครับ ถัดมาตรงกลาง มีแผงลายไม้แซมๆหน่อย เพิ่มความสวยงามนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นวิทยุนะครับ แบบจอทัชสกรีน แบบจอทัชสกรีน มีโหมดลูกเล่นต่างๆนะครับ ใช้งานได้ปกติ ต้องลองเล่นดู เสียงดีทีเดียวนะครับ ถัดลงมานะครับถัดลงมา จะเป็น แอร์ดิจิตอลนะครับ ขึ้นมาก็จะปรับอุณหภูมิ ไว้ที่ ยี่สิบห้า อ่าผมปรับไว้ที่ ยี่สิบห้า เดี๋ยวเขาก็จะเพิ่มอุณหภูมิพัดลม ความแรงแอร์ความเย็นของเขาเอง ถัดลงมานะครับก็จะเป็น สวิตช์ควบคุมต่างๆ ก็มีซ็อกเก็ตนะครับ นี่ ช่องวางแก้วน้ำ แล้วก็มีคันเกียร์นะครับ คลุมด้วยสีเงิน ถัดขึ้นมาข้างบนอย่างนิดนึง ก็จะมีบอกตำแหน่งนะครับบอก อ่าปริมาณ อัตราการสิ้นเปลือง ต่างๆนะครับเวลา ก็จะมี เข็มทิศให้ อยู่ที่แผงเล็กๆด้านบนตรงกลาง เพดานนะครับก็จะมีกระจกให้ฝั่ง ข้างคนขับ นะครับแผงบังแดด ที่วาง ที่ใส่แว่นนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของด้านหน้านะครับคร่าวๆคร่าวๆ ก็จะเป็น ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของด้านหลังนะครับ เบาะหนังสีครีมสามารถพับได้นะครับ สามารถพับได้ แล้วก็พับ ขึ้นมาได้อีกทบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะให้รีวิวให้ดูคร่าวๆ เป็นแอร์แบบแอร์สามแถวนะครับ แอร์สามแถว มุมมองไปด้านหน้า แอร์แบบสามแถว คันนี้สวยจริงๆครับสวยจริงๆ ต้องเข้ามาดูกันให้ได้นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงด้านท้าย ด้านท้ายนะครับ เบาะสองตัวนี้ก็เอาลงมาได้ สามารถนั่งได้อีกแถวหนึ่งเป็นเบาะสามแถว แล้วก็สามารถพับขึ้นไปได้เวลามีสัมภาระเยอะๆนะครับ ดูด้านท้ายก็ต้องมาดูฝาท้ายกันหน่อย นี่นะครับน็อตเดิมๆ รถสวยครับรถสวยมากคันนี้ เป็นเครื่อง สามพัน ดีเซลนะครับ เครื่อง สามพัน ดีเซล ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลัง ด้านหลังเช่นกัน อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับด้านหน้า ข้างคนขับ คันนี้เป็น Airbag เอ บี เอส นะครับมี Airbag เอ บี เอส นี่นะครับระบบกลไกมือ ใช้ระบบมือนะครับ สวยสะอาดตาครับคันนี้ มี tweeter ให้ด้วยหนึ่งคู่ข้างหน้า ให้ความบันเทิงก็พอเพียงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดยางกัน คันนี้จะใส่เป็นล้อ ของวิโก้ ขออภัยครับของ Fortuner Champ โฉมแชมป์นะครับ เป็นล้อของโฉมแชมป์ Fortuner เหมือนกัน ยางใหม่นะครับคันนี้ เบอร์ยางนะครับสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบเจ็ด ยางดอกหนาดอกแน่นมาก แต่เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงส่วนภายในห้องเครื่องนะครับห้องด้วยห้องเครื่อง คร่าวๆนะครับคร่าวๆ อ่าแล้วก็มาดูฝากระโปรงกันต่อนะครับ ฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรง ก็จะเป็นรีวิวคร่าวๆนะครับ ลูกค้าต้องมาดูของจริงนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ สามพัน ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับ จะมีจมูก จะมีจมูก ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับ ระบบเกียร์อัตโนมัติ เป็นระบบขับสองนะครับ รถคันนี้ขับสอง ขับสอง เกียร์ออโต้ เครื่อง สามพัน ออปชั่นก็ถือว่าจัดเต็มให้เหมือนกันนะครับ เครื่องตัวนี้ก็ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ ก็พอตัว เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับ ราคานะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทนะครับ ผ่อนนะครับ โดยประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ เป็นยอดคร่าวๆ เป็นยอดโดยประมาณ ยอดโดยประมาณ กับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด วี เอ็น Turbo ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาท ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากเข้ามาดูรถนะครับ รถจอดอยู่ที่ระหว่างนะครับ ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าทับหนึ่ง ครับ ถนนรามคำแหงนะครับ มุ่งหน้าไปทางมีนบุรี ชื่อเต็นท์นะครับ กวงเสงเต็นท์รถ อยู่ติดถนนเลย หลังป้ายรถเมล์นะครับ ป้ายรถเมล์ ติดกับ พี เอส ไอ นะครับ พี เอส ไอ จะถึงก่อน รถสวยมาก ไฟติดครบทุกจุดนะครับ เครื่องไม่เยิ้มไม่ดัง เครื่องนิ่งเงียบ ก็ช่องทางการติดต่อนะครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ราคารถ เงินดาวน์เงินผ่อน ช่องทางการติดต่อ เดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ให้นะครับ ก็โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมามาชมรถอะไรนะครับ โปรดติดตามกันในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ